อืม วันนี้เอาเป็น ฮาโลวีนด้วยดีไหมคะ แต่งหน้าฮาโลวีนนะคะ
ก็ได้
ช่างของเรามีความ มุ่งมั่นตั้งใจมากค่ะ เควินไม่เข้าไป เขาไม่ให้เข้าครับ ไม่ได้ลูก อือหือเป็นไงคะ อือหือผีต้องมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะหนวด
เป็นเลือดค่ะเป็นเลือด
อ๋อเลือดนะคะ โอ้โหดูหน้าช่างเรานะคะ สวยมาก เป็นเลือดเป็นเลือดโอเค อันนี้โดนแต่งไปแล้วนะคะหนึ่งคน ผีอะไรน่ารักขนาดนี้เนี่ย อืมอือหือตาต้องมีเลือดด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะก็
อันนี้คืออะไรคะ
ไอแชโดว์ค่ะ
อายแชโดว์นะคะ
ใช่แล้ว
yeah
แล้วก็ปัด
อ๋อปัดแก้มนิดนึงนะคะโอ้โหผีอะไรน่ารักจัง อืม ละมุนละม่อมมากค่ะ เป็น ช่างแต่งหน้าที่มือเบามาก
ได้ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอคะ โอเค สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฮะ
ช่าง
ได้
ช่างสวย ช่างสวย